เวลานเข้าอันอับ5้านเดียนค่ะเที่ยวตัวมันถึงทั้ทีีพี่ขหนุ่มเที่ยของหคุ่มบ้านค่ะที้งมีพี่เอขอที่หนูหนู่ค่ะตอนนีหนูนอกคาะเราจำนำขาท้ายดีกว่า กให้เขาไปหาหาดก็ไปร้านไปหาดูร้านเาเข้มอยากขอให้รู้ใจอากให้รู้ทหาเราขายดีไปขาไปไหวาเยขอพรนเาะค่ะแนวนี้เดือนพฤษภมือดีนะพฤษี์น้อยคุณน้อยเห่ะอยากครัวที่มีเเนาะอากครอบหัวที่มีความสุขมีความเยี่ยมีวามสุขดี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 ด

มาเตือนญาติน้าพี่น้องก็ทําการสนับสนุนออกไปบ่ได้เพราะว่าเปิ้นเป็นหันกันนะครับแล้วก็รับรองแล้วเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเปิ้นก็ได้ทุกท่านครับครับ <laughs> โคกก็ <coughs> <coughs> <coughs>

10คนก็บ่ได้ <coughs> <coughs>

พี่น้องขออนุญาตมีไปเห็นเพื่อน

ตัาน้วเ่อหรอวาไปแล้วไปแล้วสามตัวได้หมดเลยจักตัวได้เรอนี่น้องเต้แล้วไปวันนั้นเนี่ยหายตกใจนั่นเนี่ยเสียขาขาวไม่เกยงไหนแม่งแด้ไปอแม่งเลยอาจารย์พี่หน้าด ก็ส่วดใหั่เนี่ยนะครับที่เราทำก็มักจะท้ในเรื่องของสัตว์นะครับนะครับเพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นความรัเรื่องนะครับเราต้องที่กันนะต้องการคนในันไก่สัรดมีพวกอย่งอื่นอื่นนะต้องการสัตว์นะครับที่ชีวิตที่คอยตาไป่นี่ยเราจะได้เป็นไ่แล้วมัน

sáu năm rồi, bao nhiêu số của bảy không được ăn gì hết, tiếp theo,

เราก็ไม่ใช่บรนีัทตัวถือมือถือบริษัทกาเพราะว่ เป็นเด็กวุฒิา้องปันไงเกับนาำล่อค่อยอาจะสิสงติดอยู่นี่ทำเปนเดรัมดวยาเพึ่นินเตียวกระโ้ให้ตัวเลียเป็นเคอยไปมาดีน้กตูเปตอให้แตกโค้ด้านซ้าี่ส้ดด้านวาเป็นเด็กวุิสินกันผกับนเด็กก็ี่ารสมนิันงเป็นเป็นแนวข้างเนาะค่ะคือว่าเป็นแนวข้างเ้อ ว่าเลขของเปนี่ก็ะเขาวพี่หูลยนะค่ะคือว่าเป็นคนที่หมเนาะแต่ของวันที่สิบเจ็ดแตอยไปสามศูนย์หเนาะค่ะแล้วก็สองห้าแล้วก็ศูนยาเนาะค่ะวัที่นี้พ่อมาผมคือถายแต่อมากมองนี้คยายที่ยังเป็นไปเขาฟัมเหตแเตวเดินข้างมากเ้วก็เลยได้ดินข้างมากดินข้างมาหาพื้นพอแตวเดินข้างมากเลวเลวแต๋วกัเลยได้มาขวบขอนพิ้นมาขอพขอนพื้นไถสายบุญหรือว่าผู้พื้นกำลัง มีความทุกเงาู่ค้คนพิมิ่งกินมีมิ่งอยางเนาะเต่ากัเลยมาบนบาดกับเพิ่นไว้บาดทีเนี่าผู้คนที่ม่บุน,นั่ผูค้คนที่มีโชคมิลาภนั่งเคนก็จยับไ่เอาเนาะก,กับเลขเต่ากับ่หลายตูนะคะหมวกว่งหนันเจ้าป้อยไฟหาสามศูนหเนาะค่ะบาดที่นี่ก็มีเงียบซี่มันเนาะคะ่ะลายทันที่เพิ่นถึงเลขสค่ะยับไ่ว่าเอาเนาะเต่ามาป้อยแบบศูนย์สามัาาานสิน เพิ่นก็เลยจับไสไปา503เนาะค่ะเพิ hmm. ่นก็เลยถึง3ตัวตรงค่ะเต๋อซ้ำแล้วหัวนี่เนาะค่ะเดี๋ยวกับเพิเป็นเพิ่นเนี่ยทั้งถือบ่าพีชกับเยาว่ากันเนาะค่ะก็ถือว่าเต้อเลยมาเกลียวบญให้เพิ่นเนาะค่ะหรือว่าอาจจะมีเอฟซีเพิ่นยูนีหรือว่าสายบูลยูนีค่ะเพิ่นจะถือเลขหรือว่าถือลงมาที่หนึ่งก็ได้ห้องกับ่บมูโบเนีย่บนนเนาะค่ะ อ่ตัวเลขสิเต๋อสิอยไปมือนี้กัเต๋กาให้เป็นแค่แนวทางเดียวกันนะไปเสียงเบืองเนาค่ะแล้วกัะเบิงโลกเบิงโขงสุไทยว่าเต๋วสิบป่อยว่าเต๋สิบนึ่ตัวไหนเนาะค่ะนั่งรถไ ขออนุญาตเลยคกะเพราะว่าทุกวันนี้ยังเป็นเมียมากขอทุกวนนี้นี่คือเซลจะปล้อยไปป่ะวันนี้ก็คือเลอ้ี่พี ไปกองสลากกบมาแล้ไปกองสลากราท่านเลียยงก็ท่านเด็ไปย้ยวิสไปวันทีเะเลก่อนอไกลมือไกลมือเราว14สิบอหาเล่สิอไงเของเตาสามตูวนะคะเตากวไปสานตู๋สามตัวยีม <t ell> ยำตัวนะคะฟังก็ดีนะคะตอกล้วพลาดตอกแล้วาำต,ตัวเกำลังทานกำลังพลาเลยตอกัวออกทิ้ง À, khá, không? mình thay cho các anh em mình thay mặt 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 cho các ạ à, mọi người ạ mọi người ạ mọi không ạ mọi người ạ mọi

9ก้าสี่นะครับเก้าสามกับห้าสามห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าสีมเก้าสามนะครับห้าเก้าสี่าสองห้าสอง

ห้าเก้าห้เก้นะครับ